สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ตีจะพาทุกคนมากิน
ตำเห็ดเข็ม
ตำเห็ดเข็มนะคะ หรือว่าซั่วเห็ดเข็มก็ว่าได้นะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะทุก นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะนี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชิมดูนะคะ อันนี้ก็ขอถ่ายไม่เห็นหน้าก่อนนะคะ เนี่ย นะคะ ทุกคนนะคะ พ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนนะคะ เนี่ย ตำเห็ดนะคะ อร่อยนะคะ ผักข้าวใหญ่ อยู่ที่สวนเองนะคะ สวนเราเอง นี่เป็นไก่กรอบนะคะ ไก่กรอบค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นข้าวโพด มันจะเป็นหอม นี่ผักไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้ มันก็เป็นผักกาดขาว ก็ผักกาดขาวก็เหลือแต่เมื่อคืนนะคะ นี่เป็นเห็ดเข็มทอง แล้วก็เป็นเห็ดนางฟ้านะคะ อื้อหือ นี่เป็นข้าวโพด เห็ดนางฟ้าค่ะอันนี้ ค่ะ เป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวโพด อื้อหือ กาดขาว คลิปนี้ก็ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะ กินเยอะเดี๋ยวทุกคนจะอยากกินด้วยนะคะ ก็เอาไว้กินทีหลังไมค์ต่อก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ คลิปนี้ตีขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ